สวัสดีครับทุกคนชาว Tech Learn Land ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของ C Sharp แล้วก็ MySQL นะครับ เราจะมาสอนพื้นฐานการเชื่อมต่อระหว่าง C Sharp ที่เป็น Windows Form Application กับตัว Database ที่เป็น MySQL นะครับ มาดูนะเพราะว่า Database MySQL ปัจจุบันก็นิยมเข้ามาใช้กับ C Sharp เยอะเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะเชื่อมต่อกันได้ยังไง ก่อนอื่นเราก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็น Windows Form App นะครับ กด Next ไปเลือกเป็น C Sharp นะครับ เป็นของตั้งว่าเป็น Windows Windows Form MySQL หนึ่งแล้วกัน อ่า โอเค ก็เลือก Location ไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคลิปที่ทำมาปี สองห้าหกแปด นะครับ สองพันยี่สิบห้า กด Create รอเวลาเพียงอึดใจเดียวนะครับ ระหว่างรอเราก็จะโชว์ตัว Database นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมมี Database พร้อมแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้พื้นฐานการสร้าง MySQL ตัวนี้สามารถดูจากคลิปอื่นได้นะครับ ตัวนี้ลง MySQL Workbench มาแล้วนะครับ มีตารางมีอะไรพร้อมสับแล้วนะครับ ตาราง Banner Category Product User นะครับ หลังจากที่สร้างโปรเจกต์เสร็จเรากลับมาที่ Windows Form Application นะครับ เราจะได้หน้าฟอร์มขึ้นมา หน้าหนึ่งก่อนอื่นเราจะเข้าไปใน source code เลยนะครับ source code ก็จะเป็นโค้ดของคลาสของฟอร์มหนึ่งนะครับที่มีขึ้นมา เราจะสร้างตัว connection string นะครับ connection string คืออะไร คือตัวค่าที่ใช้ในการบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เราอยู่ที่ไหน database คือก้อนไหนนะครับ เพื่อเราเชื่อม MySQL บางคนนะครับไม่แน่ใจว่าตัวเองสามารถต่อตัว MySQL ได้หรือเปล่านะครับ อาจต้องไปดูก่อนนะว่าได้ติดตั้งตัวแพ็กเกจของ MySQL หรือยัง เราจะไปที่ตัว NuGet นะครับ NuGet ตัวนี้ อยู่ที่ Tool นะครับตัวนี้ Package Manager เลือกแล้วก็ใช้ Command นะครับ ก็ติดตั้งนะครับ แต่เครื่องผมติดตั้งไปแล้วนะครับ เราเขียนเข้าไปว่าเป็นตัว install นะครับ install package Install ขีด package นะครับขีด package MySQL data นะครับ D ตัวใหญ่นะครับอ่ะ data install package mysql data มาลองดู install package mysql data enter ครับ รอสักครู่นะครับ เครื่องนี้ลงไปแล้วนะครับ ลงใหม่รอบหนึ่งนะครับ ลงไปแล้วลงใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนบ่นหรือเปล่านะครับ ลงไปแล้วนะครับ โอเค ก็จะมีเพิ่มแพ็กเกจเข้ามาเยอะมากมายนะครับ จนตาลายนะครับ อ่ะหลักๆที่ผมจะพูดถึงคือ mysql data นะครับ ตัวนี้เวอร์ชัน เก้าจุดสามจุดศูนย์ นะครับ อ่ะลงเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็พร้อมกันไปเลย ในอดีตที่ผมเคยเขียน MySQL เชื่อมต่อนะครับ ที่เป็น Connector Connector ผมต้องไปดาวน์โหลดที่เป็นไฟล์นี้มา reference เข้านะครับ แต่ปัจจุบันเราสามารถ install ได้เลย ผ่านตัว Visual Studio นะครับ ตัวนี้คือ Visual Studio นะครับ จะไม่คนละตัวกับ Visual Studio Code นะครับ อย่าสับสนกัน หลังจากที่เราติดตั้งลงเรียบร้อยเราก็เรียกใช้งานนะครับ ตัว MySQL Client มาก่อน โดยเราเข้าไป using นะครับ MySQL อ่าถ้าเราพิมพ์ MySQL ขึ้นนะครับ ก็อนุมานได้ว่าเราอาจจะเชื่อม เราอาจจะได้ library มาแล้วนะครับ ของตัว MySQL Connector mysql data mysql client ตัวนี้นะครับอ่ะเรียบร้อย ส่วนตัวอื่นก็เป็น system data โอเค เก็บไว้ก่อนอ่ะมา เราจะประกาศตัวแปร connection string ก่อนนะครับครับ string connection string string อ่ะโอเค connection string ค่าที่ใช้เชื่อมต่อ connection นะครับ ขอย่อหน้าจอนี้ก่อนนะครับ ย่อได้ไหมโอเค C Sharp ก็เหมือนเหมือน Java นะครับ ทุกครั้งที่จบ statement ควรจะปิดด้วย semicolon นะครับ ตัวแรกครับที่เราจะต้องต่อคือเราต้องรู้ว่าเซิร์ฟเวอร์คืออะไรนะครับ เซิร์ฟเวอร์ชื่อเซิร์ฟเวอร์ บางคนอาจจะเป็น ไอ พี ถ้าเป็น ไอ พี ที่แชร์ Public มา หรือเป็นตัว Database ที่อยู่ที่อื่นนะครับ ส่วนตัวผมที่จะสอนวันนี้คือเราจะใช้ localhost นะครับ เครื่องเราเอง localhost ตามด้วย semicolon นะครับ user user ผมจะเป็น root นะครับ แล้วก็ password เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นตัวอย่างนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้จริงนะครับ ใช้จริงควรจะตั้งรหัสผ่านที่มีความปลอดภัยนะครับ ถูกตามหลัก ส่วน Database นะครับ เราชื่ออะไรนะครับ ทุกครั้งที่จบ ผมขอเรียกว่าตัวนี้ว่า attribute นะครับ เป็น attribute แต่ละตัว แต่ละตัวที่เรา config เข้ามา ทุกครั้งที่จบเราใส่ semicolon ไปด้วยนะครับ semicolon มาดู database กันครับ database ชื่ออะไร ชื่อว่า ดี บี stock นะครับ ดี บี ย่อมาจาก database นะครับ ไปต่อครับ เราก็ใส่เป็น database เข้าไป database เท่ากับ ดี บี stock ทุกอย่างใส่ผิดคือจะต่อเชื่อมต่อ database ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าใครใส่ชื่อการเชื่อมต่อผิด อ่ะเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นผมขอเพิ่มปุ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับ ใครยังไม่เข้าใจการใช้ปุ่มให้ไปดูคลิปที่เป็น button นะครับ การใช้ปุ่มเข้ามา เราจะไปที่ Toolbox แล้วไปหาตัวปุ่มนะครับ ปุ่มเราอยู่ไหนครับ ตัว B นะครับ ปุ่มน่าจะอยู่บนสุด เพราะว่าใช้บ่อยนะครับ ปุ่ม checkbox ปุ่มนี้ ลากปุ่มเข้ามา ขออนุญาต ขออนุญาต อนุญาตไม่มีสระอีนะครับ ใช่ไหมครับ ขออนุญาตต่อ MySQL อ่าเราต้องแบบสุภาพนะครับ เราขออนุญาตต่อนะครับ ขออนุญาตเชื่อมต่อ MySQL ปรับฟอนต์นิดนึง ฟอนต์สักสิบหก แล้วก็ใหญ่ไป แล้วก็ขยายอีกนะครับ ใส่ background สักหน่อย โอเค ขออนุญาตต่อนะครับ ขออนุญาตต่อ MySQL ตั้งชื่อปุ่มเป็น btn connect btn connect MySQL โอเค นี่ครับ อันนี้คือชื่อ button นะครับ btn connect MySQL นี่เป็นปุ่ม กดอย่าลืมกดบันทึกนะครับ หลังจากที่เรียบร้อยเราก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ มาดูว่าเราเขียนไปอารัมภบทมานาน เราจะต่อได้จริงหรือเปล่านะครับ อาจจะต่อไม่ได้นะครับ ถ้าต่อไม่ได้คลิปนี้ก็อาจจะต้องทำคลิปใหม่นะครับ มาดูกัน ก่อนอื่นขอใช้คำสั่ง try ก่อนนะครับ try catch เพื่อป้องกันดักจับ error ก่อนนะครับ พยายามใช้ให้ชิน try catch catch แปลว่าจับจับ exception ex ตั้งชื่อตามเขาเลย โอเค message box ถ้ามี error ก็ message box สักหน่อย dot show message พิมพ์ผิดนะครับ message box dot show อันนี้มาจากไหน น่าจะเคาะคีย์บอร์ดไปโดนนะครับ double quote ไม่สามารถพบปัญหา พบปัญหาในการเชื่อมต่อ ไม่เชื่อมต่อ database แล้วกัน แล้วก็บวกด้วย ex เครื่องหมายบวก ex dot message อ่า ให้แสดงข้อความออกมา try catch ไปหน่อย พร้อมนะครับ ไปต่อครับ เราจะเริ่มเชื่อมแล้วนะครับ คราวนี้ เรามาทดสอบการเชื่อมเลย โดยจะใช้ประกาศตัวแปรนะครับ จริงๆ หลายคนจะใช้มันมีแบบ using ด้วยนะครับ ใช้ using ครอบก็ดี แต่ผมขอเอาพื้นฐานที่เป็นประกาศตัวแปรตรงๆ MySQL connection นะครับ MySQL connection คือ อ่า ขึ้นโค้ดตัวอย่างมาให้ละ คือตัวที่ใช้นี่ครับ เป็น connection ที่ใช้ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ตัวนี้คือตัวแรกใหญ่สุดนะครับ เขาเรียกว่าพี่ใหญ่คือ MySQL connection เป็นคลาส MySQL connection แล้วเราก็ส่งอะไรเข้าไปครับ อ่าเขาจะให้ส่งก็มี parameter ที่เป็นไม่ส่งเลยกับส่ง connection string เราควรจะส่งนะครับ connection string เข้าไป ที่เรา declare ไว้ข้างบน อ่า ประกาศไว้ข้างบนตัวนี้ เพื่อบอกว่าเราจะเข้าไปที่ database ก้อนนี้แหละ ที่เราส่งเข้าไป หลังจากนั้นเราจะลองเปิดดูนะครับ จุดนี้จุดสำคัญนะครับ con open อ่ะเขียนขึ้นมาให้ก็ให้นะครับ ตัวนี้แหละจะเป็นการบอกว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ ถ้าผ่านเราจะขึ้น message box show เชื่อมต่อเรียบร้อย เรียบร้อย ขอบคุณครับ มีขอบคุณนะครับ เราสุภาพนะครับ เน้นความสุภาพเข้าช่วยนะครับ โอเค เราจะรันเลยนะครับ พร้อมนะครับทุกคน เราจะพร้อม Error ไปด้วยกัน ไม่ใช่นะครับ พร้อมเชื่อมต่อได้นะครับ เราต้องมั่นใจนะครับ แต่ Error ก็ดีนะครับ ยิ่ง Error บ่อยยิ่งดี เราจะได้มีประสบการณ์ รอสักพักระหว่างรันโปรแกรมนะครับ มาไหมครับ เหมือนจะเงียบๆนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ฟอร์มเราอยู่ข้างล่างนะครับ ลืมไปนะครับ มันไม่ขึ้นฟอร์มเพราะว่าเราใช้ form load นะครับ ขึ้นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อย อ่า ลืมลืมตีเหมือนกันนี่ครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยขอบคุณครับ อ่า เพราะว่าเรารันตรงหน้าฟอร์ม เหมือนผมจะเขียนผิดนะครับ ผมไปเขียนตั้งแต่ form load ครับ อ่า ต้องขอโทษทุกคนด้วย เราต้องย้าย source code นี้ไปไว้ในปุ่มคลิกนะครับ ขอย้าย source code นิดนึง อ่า ขออนุญาตนี่ต้องไว้ในเหตุการณ์ที่เป็น connection connect mysql click นะครับ เป็นเหตุการณ์คลิก ขอใหม่นะครับ เมื่อกี้รอตั้งนานนึกว่าโปรแกรมค้าง จริงๆไม่ได้ค้าง เรานี่ค้างเองครับ อ่า นี่ครับ ฟอร์มโหลดขึ้นมา ขออนุญาตเชื่อมต่อนะครับ ปุ๊บ อ่า กดคลิกเชื่อมต่อได้แล้ว เรียบร้อย ใครจะ debugging ดูก็มา breakpoint ตรงนี้ก็ได้นะครับ กด เอฟ เก้า อ่า ขอลองใหม่ ขออนุญาตเชื่อมต่อนะครับ breakpoint จะมาอยู่ที่บรรทัดที่ไลน์ที่ สามสิบสาม นะครับ โดยส่ง connection string เข้าไป นี่ หลังจากนั้นเราก็กดเป็น เอฟ สิบ นะครับ ไป นี่ครับตัว เอฟ สิบ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ over ไปปุ๊บ มา มาสั่ง open นะครับ จุดนี้แหละเป็นจุดที่ผ่านไม่ผ่าน เรากด เอฟ สิบ ต่อครับ อ่า เรียบร้อย ก็ขึ้น message box ขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับ การเชื่อมต่อ ก่อนที่จะเราไปคลิปถัดไปที่จะเริ่มดึง Database มาเกี่ยว แต่ยังก่อนครับ ผมขอยกตัวอย่างความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ สมมุติว่าเราใส่อะไรผิดสักอย่างหนึ่ง เอาเป็นอะไรผิดดีครับ ผมขอใส่ชื่อรหัสผ่านผิดแล้วกันครับ ผมขอใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ลบ หก เจ็ด แปด ออก เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เกิดรหัสผ่านผิด เราจะไปครับกด start ครับ run ขึ้นมา แล้วเราก็กดขออนุญาตต่อ MySQL ครับปึ๊บอ่ะอยู่นี้แหละครับ จุดที่ error เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถต่อได้ มันจะ error ตรงนี้ เอฟ สิบ นะครับ เกิดการนิ่งค้างแล้ววิ่งมาที่ไหนครับ วิ่งมาที่ catch ครับ เพื่อดักจับ error เราก็มา อ่า ก็จะขึ้น error ว่ามี message นะครับนี่ ยาวๆครับ authentication to host local host for user root using method MySQL native password fail with message access denied for user root at localhost นี่ก็ว่าไป อันนี้คือเราใส่ข้อมูลผิดนะครับในการเชื่อมต่อ กด run ก็จะขึ้น message ขึ้นมา พบข้อผิดพลาด ทุกอย่างที่มีข้อผิดพลาดเราก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ ครั้งถัดไป เราต้องพยายามจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ มีนิดนึงครับ นิดนึงที่ผมขอเพิ่มคือ ถ้า connection เราเปิดเสร็จ ถ้าเราไม่ใช้งานแล้วครับ เราควรจะปิดนะครับ เราก็ควรจะปิดโดยใช้ con close ตัวนี้นะครับ เป็น method function ที่เป็น close นะครับ ก็สั่งปิดไป ผมขอเพิ่ม message ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็น หรือใครจะประกาศไว้ข้างนอกแล้วใช้ finally ก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิด ปิดการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อเรียบร้อย พบกันครั้งหน้า โอเค นี่กลายเป็นผมสั่งให้โปรแกรมพูดแทนคนบรรยายนะครับ เหมือนโปรแกรมเริ่มจะทำงานด้วยตัวเองแล้ว ขออนุญาตเชื่อมต่อ อ๋อ error นะครับ ตัวนี้มี error ลืมไปลืมแก้ อ่า ผมเป็นการยกตัวอย่างนะครับ เมื่อกี้ว่าอย่าให้ผิดพลาดซ้ำสองนะครับ เป็นการแค่ยกตัวอย่างนะครับ ผมไม่ได้ลืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กด run นะครับ start เลย มาแล้วครับ ขออนุญาตเชื่อมต่อนะครับ อ่า เชื่อมต่อเรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะวิ่งไปที่ connection close นะครับ แล้วก็สั่งปิดการเชื่อมต่อเรียบร้อย อ่า เรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อไปประยุกต์ต่อในคลิปถัดไป ใครจะเขียนต่อแล้วก็ไปเขียนตามที่ผมพาทำแล้วก็เจอปัญหาอะไรสามารถถามกลับมาได้นะครับ ส่งข้อความแชทมาทางได้ด้านล่างได้ หรือจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ ยังมี เอฟ ซี พูดถึงเรื่อง Delegate นะครับ เดี๋ยวทำคลิปอยู่นะครับ ก็ฝาก ก็ฝากทุกคน ส่งคลิปนี้ต่อไปนะครับ หากคลิปมี เรื่องที่ทำให้ทุกคนสามารถไปต่อยอดไปรายได้ ก็ฝากส่งต่อ อย่างที่บอกว่าโค้ดทุกบรรทัดคือก้าวเล็กๆที่พาเราไปสู่ความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุด แค่เขียนวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานก็พอแล้วครับ ที่สำคัญครับ ถ้าเจอ Error อย่าตกใจครับ เพราะนั่นแปลว่าเรากำลังเรียนรู้อยู่จริงๆครับ ขอบคุณทุกคนครับ ฝากติดตามช่อง Tech Learn Land ขอบคุณครับ